สำนักงานเกษตรอำเภอท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน ดินแดนแรกรับแสงวันใหม่ คำขวัญท่าอุเทน ท่าอุเทนเมืองธรรมะ พระธาตุสูงงาม แม่น้ำสองสี ไดโนเสาร์ล้านปี ประเพณีไทญ้อ อำเภอท่าอุเทน ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดนครพนม สภาพโดยทั่วไปเป็นที่ราบ แบ่งการปกครองเป็น เก้า ตำบล หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หมู่บ้าน มีครัวเรือนทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ครัวเรือน มีครัวเรือนเกษตรกร เก้าพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือน จำนวนประชากรทั้งสิ้น ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยสาม คน พื้นที่ทั้งหมดของอำเภอท่าอุเทน สามแสนสองหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ไร่ พื้นที่ทำการเกษตร หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ อำเภอท่าอุเทนมีพื้นที่เหมาะสมต่อการทำเกษตรอย่างหลากหลาย มีความอุดมสมบูรณ์และความพร้อมของทรัพยากรทั้งดินและน้ำ โดยแหล่งน้ำที่สำคัญในการเกษตร นอกจากน้ำฝนตามฤดูกาลธรรมชาติแล้ว ยังมีระบบชลประทานที่สามารถผันน้ำจากแม่น้ำโขง แม่น้ำสงคราม ลำห้วยขนาดใหญ่ หนองน้ำและอ่างเก็บน้ำในพื้นที่มาใช้ประโยชน์ได้อย่างเพียงพอ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญที่ปลูกในพื้นที่อำเภอท่าอุเทนจำแนกได้ดังนี้ ข้าว แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบหก ไร่ ยางพารา สามหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบ ไร่ สับปะรด ห้าพันสามร้อย ไร่ ปาล์มน้ำมัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ไร่ มันสำปะหลัง หกร้อยสามสิบเก้า ไร่ แตงไทย หนึ่งร้อยสิบห้า ไร่ ข้อมูลสำนักงาน สำนักงานเกษตรอำเภอท่าอุเทน เป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบงานและบริการประชาชน ด้านส่งเสริมการเกษตร ตั้งอยู่ที่ เลขที่ สิบเก้า หมู่ หก ตำบลโนนตาล อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม รหัสไปรษณีย์ สี่แปดหนึ่งสองศูนย์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สี่สอง ห้าศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งห้า สำนักงานเกษตรอำเภอท่าอุเทน มีบุคลากรรวมทั้งหมด แปด คน เป็นข้าราชการ ห้า คน พนักงานราชการ สอง คน และพนักงานจ้างเหมาบริการ หนึ่ง คน ดังรายนามต่อไปนี้ หนึ่ง นางสาวนิภาพรชัยราช ตำแหน่งเกษตรอำเภอท่าอุเทน สอง นายวัฒนาบุตรเวช เจ้าพนักงานการเกษตรชำนาญงาน รับผิดชอบ ตำบลชัยบุรี ตำบลพนอม และงานส่งเสริมและพัฒนาการผลิต สาม นางสุกัลยา ยศกะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบ ตำบลท่าอุเทน ตำบลท่าจำปา และงานส่งเสริมและพัฒนาสถาบันเกษตรกร สี่ นางสินิธา แก้วคำแจ้ง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบ ตำบลโนนตาล ตำบลเวินพระบาท และงานยุทธศาสตร์และสารสนเทศ ห้า นายอรรถพงษ์ศรีสุข เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน รับผิดชอบ ตำบลพะทาย ตำบลหนองเทา และหัวหน้างานบริหารทั่วไป หก นางน้ำทิพย์ โตดีชัย เจ้าพนักงานธุรการ รับผิดชอบ ตำบลชัยบุรี ตำบลพะนอม และผู้ช่วยหัวหน้างานบริหารทั่วไป เจ็ด นายประพันธ์ชานนท์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร รับผิดชอบ ตำบลรามราช และงานอารักขาพืช แปด นายพัฒนสาร ด่านหา พนักงานจ้างเหมาบริการ ปฏิบัติงานบริการทั่วไป ภารกิจในงานส่งเสริมการเกษตร ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเกษตรอำเภอท่าอุเทน ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากกรมส่งเสริมการเกษตร งบประมาณทั้งสิ้น สองล้านแปดแสนห้าหมื่นแปดร้อยสามสิบห้า บาท การดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณในรอบสองไตรมาสแรก หก เดือน งบปกติ เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท งบลงทุน หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท งบฟังก์ชัน แปดหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบห้า บาท รวม หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า บาท การส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่อำเภอท่าอุเทนที่สำคัญ ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง โครงการส่งเสริมการเกษตรแปลงใหญ่ บูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐและเกษตรกร มุ่งเน้นให้เกษตรกรมีการรวมกลุ่มการผลิตและจำหน่ายผลผลิต โดยแปลงใหญ่อำเภอท่าอุเทนมีหนึ่งแปลง ได้แก่กลุ่มแปลงใหญ่ผู้ปลูกสับปะรดโนนตาล พื้นที่ สามร้อยยี่สิบหก ไร่ แปดสิบสาม แปลง เกษตรกรสมาชิก แปดสิบสาม ราย มุ่งเน้นการผลิตพืชเศรษฐกิจที่สำคัญคือสับปะรด จี ไอ ท่าอุเทน สอง โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สภก.อำเภอท่าอุเทน มีสภก.หลักหนึ่งศูนย์ และสภก.เครือข่าย สิบ ศูนย์ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน สอง ศูนย์ ศูนย์จัดการดินและปุ๋ยชุมชน หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบล เก้า ศูนย์ เพื่อให้เกษตรกรสามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้และนำองค์ความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพ และการดำเนินชีวิตได้จริง สาม การเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพองค์กรเกษตรกร สถาบันเกษตรกร และการพัฒนาเกษตรกรให้เป็นสมาร์ทฟาร์เมอร์ ปัจจุบัน อำเภอท่าอุเทน มีเกษตรกรที่เป็นสมาร์ทฟาร์เมอร์ หก ราย Young Smart Farmer สิบ ราย วิสาหกิจชุมชนจำนวน หนึ่งร้อยเก้า กลุ่ม กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร สี่สิบสาม กลุ่ม กลุ่มยุวชนเกษตร เก้า กลุ่ม กลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร สิบ กลุ่ม สินค้าดีเด่นของอำเภอท่าอุเทนมีหลากหลายรายการ อาทิเช่น สับปะรด จี ไอ ท่าอุเทน หนังเค็มเวินพระบาท ปลาส้มชัยบุรี เป็นต้น นอกจากนี้ อำเภอท่าอุเทนยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญหลายแห่ง อาทิเช่น วัดพระธาตุท่าอุเทน ตำบลท่าอุเทน วัดพระธาตุโนนตาล ตำบลโนนตาล วัดพุทธนิมิตร ตำบลหนองเทา แหล่งเรียนรู้รอยเท้าไดโนเสาร์ ตำบลพะนอม เป็นต้น แนวทางการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ สำนักงานเกษตรอำเภอท่าอุเทน โดยการนำของนางสาวนิภาพรชัยราช เกษตรอำเภอท่าอุเทน มีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ยึดเกษตรกรเป็นศูนย์กลาง สร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้ สอง ใช้กลไกพัฒนาเกษตรแบบแปลงใหญ่ และศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร โดยพัฒนาบุคลากรของศูนย์ให้มีความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ สามารถแก้ไขปัญหาของชุมชนเบื้องต้นได้ สาม พัฒนากลุ่มสถาบันเกษตรกร เช่น กลุ่มยุวชนเกษตรกร กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตรและวิสาหกิจชุมชน ให้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืน สามารถช่วยเหลือตนเองได้ สี่ ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรให้มีการผลิตสินค้าที่ปลอดภัย การผลิตในระบบอินทรีย์ ห้า เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการส่งเสริมผ่านสื่อต่างๆ เพื่อให้สาธารณชนรับทราบและนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติได้